ไม้ตำรวจยังไม่
คันหนึ่งอ่ะขับขับแซงไปอ่ะเหยียบอะไรไม่รู้กระเด็นละอู้
แล้วเป็นไง
แล้ว ไม้เนี่ยน็อตมันหลุดเหรอ ข้างหน้า
ไม่หลุดไม่หลุดมันเป็นอย่างนี้
หลุดหลุดหลุดน็อตหลุด
ไปไปใส่ได้แล้ว
หาน็อตใส่ดิ
หาไม้อะ
หาไม้แยง
ไม้แยงแล้วนะ ไม้จะรู้อีกทีก็ตอนตำรวจเรียกอ่ะ
ไม้ที่ฟัน มันใหญ่
มันเล็กไง
ทำอะไรอ่ะ
มันต้องฝั่งนี้ไหมอ่ะ ไม่อันเนี้ยมันไม่ขับไม่แน่นเลยเอาไม้จิ้มฟันมาแหย่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าขยับอย่าขยับนี่แหละตั้งนี่แหละนานแล้ว
ถ้าตั้งอย่างนี้ตำรวจจะไม่เรียกเหรอ ไม่เรียกหรอกมันก็ไม่
ปิดด้าน เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวก็เรียกกันเองนะ พอเขาเรียกไปก็จะรู้สึกตัว
รู้อะไรอ่ะ
ตำรวจจะไป อุ้ยตกใจ ไป
พี่ก็เอาแบตซีนไปรวมกับนั่นเลย จะได้ไม่ต้องสองถุงมันแข็งใส่เดียวเดี๋ยว มันแข็ง
ครับ
ไม่เหรอ
เก่งใส่เดียว
วิ่งแล้วแล้วปัดนี้
ปีนแบบเรือ เอาเชือกมัด
ไม่มีน็อตอีกตัวเหรอ มันหายเลยเหรอ
ไอ้พวกไก่ควง
นี่แหละอยู่แล้ว
ไปไหนเราอยู่นี่ไหม
ลืมดิ เบีย
ไปแล้วนะ
บาย
เยอะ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  เยอะเยอะเยอะ
คุณน้อยปีนไปเลย
ยาแก่
ไปยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโทษนะโทษนะ